ความหมายอันแท้จริงของบาดาล ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ พูดกันว่าบาดาลมีอยู่ใต้มหาสมุทร ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ กล่าวสิ่งนั้นซึ่งไม่มีอยู่ ไม่เป็นอยู่ ว่าบาดาลมีอยู่ใต้มหาสมุทร ภิกษุทั้งหลาย คำว่าบาดาลนั้นเป็นคำแทนชื่อของทุกขเวทนาอันมีอยู่ในสรีระนี้ ภิกษุทั้งหลาย ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับ ถูกต้องทุกขเวทนาในสรีระนี้อยู่ ย่อมเศร้าโศก ย่อมลำบากใจ ร่ำไรรำพัน เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ ย่อมถึงความมีสติฟั่นเฟือน ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า ปุถุชนผู้ไม่มีการสดับนี้ จมลงแล้วในบาดาล ไม่มีที่ยืนเหยียบถึง ภิกษุทั้งหลาย ส่วนอริยสาวกผู้มีการสดับ เมื่อถูกต้องทุกขเวทนาที่เป็นไปในสรีระ ย่อมไม่เศร้าโศก ย่อมไม่ลำบากใจ ไม่ร่ำไรรำพัน ไม่เป็นผู้ทุบอกร่ำไห้ ย่อมไม่ถึงความเป็นผู้มีสติฟั่นเฟือน ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวว่า อริยสาวกผู้มีการสดับนี้ไม่จมลงแล้วในบาดาล มีที่ยืนเหยียบถึง